สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นการดูเรื่องราวความรักนะคะ ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นของ สิบสอง ราศี ซึ่งคลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ ชาวราศีพฤษภของอลิสเนี่ยคือท่านที่เกิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ แล้วก็เป็นชาวราศีธาตุดินด้วยนะคะ พฤษภเนี่ยของอลิสเป็นวันเกิดแบบไทยเนาะ ใครดูแบบลัคนาราศีดูแบบตะวันตกค่ะ ลองปรับฟังปรับใช้ละกันว่าของคุณเนี่ยตรงตรงไหนกับราศีของอลิสยึดอันนั้นก็ได้นะคะ ไม่อยากให้แบบซีเรียสหรือตีกรอบนะ ฟังแล้วรู้สึกว่าสบายใจและได้ช่วยเหลือคุณอลิสถือว่า complete และในการทำคลิปของช่องนี้นะคะ อ่ะ วันนี้นะ เดี๋ยวชาวราศีพฤษภจะมีทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะ แยกเป็นสองสถานะ ดังนั้นใครดูแบบว่าช่วยชัดเจนเลย ไม่รู้อยู่ในสถานะไหน ลองฟังตั้งแต่โสดจนจบไปเลยก็ได้นะคะ คลิปนี้ไม่ได้ยาวมาก ก็ลองฟังเพลินๆไปละกัน อันไหนดีก็เก็บไป อันไหนไม่ดีแก้ไขกันไปนะคะ โดยใช้ในตัวของ Universal Goddess Tarot ค่ะ วันนี้นะ ต้องบอกว่าเป็นเทพผู้หญิงที่จริงๆอลิชอบไพ่สำหรับนี้นะ ลายเส้นค่อนข้างสวย สีสันดีนะคะ รีวิวนิดนึงเฉยๆ <laughs> อ่ะ มาเข้าสู่โหมดของคนโสดก่อนละกันนะคะ คนโสด คนแอบชอบนะคะ มีตัวละครแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะไรอย่างนี้ ดูก่อน ทำไมถึงโสด ทัศนคติเอ่ย ความคิดเอ่ย อ่ะ เดือนมีนาคมนะคะ จริงๆ อลิสรู้สึกว่า พฤษภเนี่ยเป็นคนที่คิดอะไรทำอะไรจะเป็นคนคิดอยู่แล้ว คิดเยอะอะ แต่ไหนแต่ไรนะคะ จะรักใครชอบใคร อยากที่จะมุ่งความรักก็คือจะคิดก่อน เป็นคนที่วางแผนแล้วก็มีความละเอียด เป็นคนที่รอบคอบ แล้วก็ค่อนข้างหัวโบราณเบาๆด้วย คิดอะไรทำอะไรจะ จะคิดถึงอนาคตตัวเองอะไรเงี้ย ไม่อยากให้มันแบบว่าเป็นฟีลแย่ มีแล้วไม่ดีก็ไม่อยากมีอะไรเงี้ย ด้วยตรงนี้ก็คือมันก็เลยเป็นเหตุผลที่คุณยังโสดอยู่ว่าก็คิดเยอะนั่นแหละ <laughs> คิดไปคิดมาคิดก็เลยนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยตอนเนี้ยนะคะ ฟุ้งไปรักเขารักอยู่ข้างเดียวรักได้อดทนเนี่ย พวกพฤษภนะคะ ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่รักแต่ฉันก็ยังอยากที่จะให้ เออ มันเป็นพวกอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็เลยไม่ทำให้เกิดแบบว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็สร้างกรอบกำแพงตัวเองมากเกินไป แค่นั้นเองนะ อันนี้คือสิ่งที่อลิซแค่อยากจะเล่าให้ฟังว่าที่คุณโสดเพราะมันอย่างนี้ ดังนั้นเรามาค่อยแก้ไขกันไป ถ้าใครอยากจะสละโสดนะแต่ถามว่าเดือนนี้มีนาเนี่ยมีเสน่ห์ไหมพฤษภ มาดูกันหน่อย โอ้ จริงๆอลิซรู้สึกว่ามีเสน่ห์ แต่มีเสน่ห์กับพวกไหนรู้ไหม พวกที่มันเจ้าชู้อะ <laughs> เพราะว่าคุณอะบางทีแล้วคุณเป็นคนไม่กระโตกกระตาก ไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกว่า อ่ามีไฟแรงขนาดนั้นว่าตัวเองอยากจะมีแล้วคุยแล้วอะไรเงี้ยมัน มันเป็นหัวอ่อนอะพวกหัวอ่อนอะไรเงี้ยพวกพวกเจ้าชู้มันก็เลยแบบว่าเออถ้าเธอชอบฉันฉันก็มาอ่อยเธอเนี่ยคุณอาจจะเข้าไปเป็นตัวเลือกได้คุณอาจจะเข้าไปเป็นมือที่สามโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะสำหรับพฤษภเองก็อยากให้ระวังละกันดูดีๆเวลาจะรักใครชอบใครหรือมีใครเข้ามา spark เนี่ยเช็คเบื้องลึกเบื้องหลังดูดีๆนะว่าเขามีใครอยู่หรือเปล่านะเพราะว่ามีโอกาสเยอะมากเลยกับคนที่คุณแอบชอบหรือหรือคุณมองเขาอยู่เป้าหมายของคุณเนี่ยเขามีตัวละครอยู่แล้วดังนั้นเดือนมีนาคมค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งไปหลงรักหัวปักหัวปั๊มอะไรกับใครนะคะไม่งั้นเหนื่อยเพราะอะไรเพราะอะไรมาบ้างวิอีกนี่โอกาสจะสละโสดหรืออะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้เห็นไหมว่ามันยังไม่มาแต่ถามว่ามันเป็นการได้ได้เห็นว่าตัวเองต้องการความรักแบบไหนอันนี้ก็ถือว่าดีอยู่เขาเรียกว่าต่อให้มันเกิดเรื่องร้ายมันก็จะทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องเรื่องที่เราสามารถที่จะควบคุมได้นะคะพฤษภเองเดือนนี้ก็เลยจะแบบว่าเจอเป็น feel ของเพื่อนแท้นะได้รู้จักตัวตนของตัวเองมากขึ้นรู้จักความอดทนของตัวเองว่าเฮ้ยเรารักได้เราอดทนขนาดนี้แน่เรารู้สึกว่าเราใจแข็งขึ้นเราเจอคนที่เขามาหลอกเราแต่เราก็ยังให้อภัยและเราก็รู้สึกว่า เราไม่ได้อยากไปไปแย่งหรือจะไปอะไรเงี้ยมันก็จะส่งผลว่าแต่ละเลเวลของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าพฤษภเนี่ยจัดการชีวิตตัวเองได้ดีในเดือนมีนาคมนะคะแต่ว่าในส่วนนี้เนาะอย่างที่บอกความรักเนี่ยบางทีอารมณ์มันเข้าไปแล้วอลิคงห้ามไม่ได้หรือใครก็ห้ามไม่ได้นอกจากตัวของคุณเองว่าคุณจะ ดูแลหัวใจและควบคุมหัวใจของคุณยังไงเพราะความรักพอมันเกิดขึ้นไปแล้วอะมันไม่มีเหตุผลนะคุณต่อให้เขามันจะมีใครแล้วอลิเข้าใจนะมันมีแล้วอะแต่ฉันก็ยังรักเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าทำให้ตัวเองมันไร้ค่าหรือไม่มีคุณค่าอย่าทำให้ตัวเองต้องไปอยู่ในจุดที่ ถัดตัดสินใจอะไรไม่ได้ออกมาเพื่อตัดสินใจนะคะออกมาเพื่อตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วคุณจะผ่านเดือนนี้ไปได้ดีนะคะสำหรับคนโสดเพราะว่านี่มันเป็นเรื่องราวของความรักบางครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของบริวารการพบเจอผู้คนอะไรมากมายพฤษภยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักถ้าใครยังเด็กๆอยู่เนี่ยอยู่ในช่วงอ่าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบยังไม่ถึงยังไม่เลยยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่ะ ยังมีความวุ่นวายเรื่องความรักอยู่แล้วสำหรับพวกคนโสดนะจ๊ะ สุดท้ายละกันเดี๋ยวเราอ่าแนะนำไว้ละกันเนาะเดือนนี้มันก็เป็นเดือนแห่งความมีเสน่ห์แหละยังไงเสน่ห์มันก็จะเข้ามาแล้วก็จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาแบบทำให้คุณต้องไปเป็นตัวเลือกเขาอะนั่นแหละนะคะก็ให้ดูเยอะๆอย่าใช้อารมณ์อย่าไปตามอารมณ์ตัวเองเยอะรักได้ชอบได้แต่ต้องมีความ balance เนาะแล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าสิ่งที่สิ่งที่พฤษภจะทำได้ดีในเดือนนี้เนาะก็คือการตัดสินใจนะคะพยายามกลับมาตัดสินใจที่เน้นเอาตัวเราเป็นหลักนะคะจุดยืนของเราคืออะไรเราอยากทำอะไรอะไรเงี้ยจะส่งผลให้คุณอะรู้สึกว่าเออคุณผ่านไปแล้วคุณจะไม่ไม่มานั่งแบบเสียดายอดีตอะไม่นั่งเสียดายเวลานะคะแค่นั้นเลยเดือนมีนาไม่มีอะไรมากคือจริงๆแล้วแค่ระวังเรื่องของการเข้าไปเป็นมือที่สามจบ พฤษภคือจบแค่นี้เลย แต่ถ้าใครรู้สึกว่า อ๋อ เขาไม่มีใครแล้ว มั่นใจแล้ว อยากคุย คุยได้ คุยไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาไปก่อนนะจ๊ะ ใครที่เป็นคนโสดแล้วฟังแล้วนะคะ รู้สึกอยากจะเจาะลึกส่วนตัวเนาะ ก็ แอด ไอ ดี ไลน์ มาสอบถามข้อมูลส่วนตัวได้นะคะ ดูส่วนตัวนะ ดูส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่ายอันนี้นะ แล้วก็ฝาก follow fanpage ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดคลิปนี้ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปต่อสำหรับคนมีครูครู <laughs> รู้สึกว่าพูดเร็วไปปะ เดี๋ยวลิจะ drop ลงมา พูดช้าๆหน่อยนะคะ สำหรับคนมีคู่มีตัวละครหรือสถานะไม่ชัดเจน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะ เดือนสองเดือนที่ผ่านมา สถานการณ์อลิต้องบอกว่าชาวพฤษภที่มีคู่เนี่ยค่อนข้าง control ได้ดีนะคะ เป็นเดือนมีนา เดือนมีนาหรือแม้จะเป็นเดือนกุมภาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรมันก็คลี่คลายได้ เพราะความเย็นของคุณ เพราะความแบบว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก แล้วก็ปล่อยได้คือปล่อย อันนี้คือด้านดีนะ แต่ถ้าเป็นพฤษภแล้วแบบเป็น เขาเรียกว่าเป็นสายวัวกระทิงอย่างเงี้ย นะคะ ยังโกรธยังแค้นอยู่รีบวางนะคะ เพราะว่าบางครั้งมันถ้ามันข้ามมาสู่อีกเดือนนึงแล้วเนี่ย คุณยังลากเรื่องอดีตกลับมาสุดท้ายแล้วคุณจะเหนื่อยเองนะคะ แต่องค์รวมแล้วเรารู้สึกว่าไม่มีอะไรนะ ที่ผ่านมามันก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเป็นปัญหามันก็จะเป็นปัญหาที่เตรียมตัวการแก้ไขอะ เวลามันจะ healing เวลามันจะเยียวยาทุกอย่างนะ แล้วสำหรับใครที่คบกับชาวธาตุน้ำอยู่แล้วด้วยนะ พวกดินกับน้ำเนี่ย เดือนมีนาเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ก็พวก กรกฎ มีน พิจิก อย่างเงี้ย ดินจะค่อนข้างเอาอยู่นะคะ คนที่เป็นพฤษภเป็นกันย์เป็นมังกร ก็เลยจะรู้สึกว่าอยู่ได้แล้วมันไปเรื่อยๆ คู่นี้จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเป็นดินกับไฟก็อาจจะแข็งหน่อยนะคะ ใครที่คบกับเมษหรือคบกับสิงห์หรือธนูก็ระวังเรื่องปัญหา เพราะว่าอะไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นเรื่องของความคาดหวังของชาวพฤษภค่ะ ความการเติบโตของความรักนะ ใครที่ยังไม่ได้ชัดเจนก็อยากที่จะชัดเจนนะคะ ทำไมมันต้องอยู่ตรงนี้ ฉันเริ่มไม่อยากอยู่ในจุดจุดเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลง ส่วนใครที่คบมาแล้ว เป็นคู่ครองกัน เป็นแฟนกันเนี่ย ก็รู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงคนรักนะ อยากให้มันดีขึ้น นี่เธอไม่มองอนาคตของเรากันบ้างหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางครั้งพฤษภเองก็จะพยายามคาดคั้น แล้วก็อยากที่จะให้คนรักเนี่ยเป็นไปตามแบบแผนของตัวเองเกินไปนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาด้วยนะ ขอเอามารวมกับตัวของสิ่งที่จะเกิดขึ้นละกัน สองใบนี้เป็นปัญหากับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เราเลยรู้สึกว่า เออ การบีบบังคับมันอาจจะทำให้อึดอัดและสุดท้ายแล้ว ต่างคนอ่านต้องแบบมีสเปซให้กันนะคะ แต่ถ้าในด้านดีๆนะ อลิต้องบอกว่าถ้าคุณเอาอยู่อ่ะ สิ่งที่เป็นปัญหาที่อลิพูดไปแล้วคุณเอาอยู่แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นอ่ะ พฤษภไม่มีอะไรมากเลย เรา เรามองว่าการเติบโตของความรักความชัดเจนเนี่ยกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ไม่มีนาก็เมษาชาวพฤษภที่ไม่ชัดเจนก็จะมีความชัดเจนเกิดขึ้น ความชัดเจนในที่นี้จะเป็นแฟนเลยได้ไหมได้ หรือคู่ไหนอาจจะเป็นเรื่องของการรู้ความจริงนะคะ ความในใจอย่างเงี้ย ก็จะเป็นไปได้เหมือนกันสำหรับพฤษภเขาเรียกว่าได้รับรู้ความจริงจากคนรักนะคะ สิ่งที่อะไรไม่ดีปรับจูนกันหาสมดุลกันก็จะส่งผลให้คู่รักคู่พฤษภเนี่ยไปยาวๆนะคะ มันมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเจอแล้วยอมรับ พอยอมรับกันได้มันก็จะเกิดการเติบโตนะคะสำคัญมากๆเลยพฤษภไม่มีอะไรมากรู้สึกคนคนโสดเอ้ยคนมีคู่อลิสจะไม่ไม่พูดเยอะละกันเพราะว่ามันมีแต่เรื่องดีๆเนาะก็อยากให้ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติละกันนะปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นเยอะดังนั้นอย่าไปสร้างปัญหาให้มันเกิดขึ้นพอบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรก็จะมาหาว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอคือ อย่าไปพยายามสร้างปัญหาละกันนะคะก็อยากให้มีความสุขแล้วก็แฮปปี้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมองว่าเป็นเดือนแห่งแบบกราฟนิ่งๆนะคะไม่มีอะไรหวือหวาเป็นมีนาที่ที่คุณกับคนรักได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะใช้เวลาร่วมกันใครที่อยู่ไกลกันก็จะต้องส่งความคิดถึงกัน take care กันมากกว่าคู่อื่นๆแค่นั้นเองนะคะส่งผลให้ความคิดถึงความรู้สึกสิ่งที่อยากจะให้คนรักเป็นหรืออยากให้คนรักเขาแสดงออกเนี่ยชาวพฤษภจะต้องแสดงออกก่อนขอแค่นั้นเลยถ้าคุณอยากให้เขา take action คุณเยอะๆคุณก็ต้อง take action เยอะๆไม่ใช่มานั่งรอเฉยๆไม่ได้มีไปตัวกระตุ้นอะไรชาวพฤษภเองก็จะเหมือนรอไปอย่างนั้นรอไปจนบางทีก็ไปนั่งฝังจิตฝังจำว่าทำไมเขาไม่ทำอะไรเลยเริ่มก่อนเป็นฝ่ายเริ่มก่อนก็จะเขาเรียกว่าอะไร เป็นกำไรเป็นกำไรเนาะเริ่มไปก่อนเลยนะคะเอาเป็นว่าสำหรับคนคนมีคู่ทุกคนอลิก็ขออวยพรให้ทุกคนแฮปปี้กับความรักมีความสุขมีแต่พลังงานที่ดีนะคะเกิดขึ้นในคู่ชีวิตของคุณแล้วก็ถ้าใครรู้สึกอยากจะ ส่วนตัวนะคะก็ตรงนี้ได้เลยนะ แอด ไอ ดี ไลน์ มาถามเรื่องของการดูส่วนตัวนะอันนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ตรงนี้ฝาก follow fanpage ไว้นิดนึงนะคะว่าไว้เมื่อเจอกันเวลาที่อลิสไลฟ์สดอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อลิสแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย